อ้าวสวยงามมากๆฮะนะ กล้วยไม้ของน้าเล็กก็ออกดอกให้ชมอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นไมไกมายูมิฮะ ผูกเกาะกับต้นตะแบก ทำให้ถ่ายให้ชม ก็รู้สึกว่าเสียดายนะ สงสารเขา เพราะว่าเขาอุตส่าห์ออกดอกให้ชมนะ ก็ต้องถ่ายกันหน่อย นะ นางแบบของเรา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บานให้ชมกันอีกครั้ง ไมไกมายูมิของน้าเล็ก เนี่ย ผูกเกาะกับ ต้นตะแบกเนี่ย แม้ว่าตะแบกจะไม่มีเปลือกให้เกาะนะแต่ว่า เราก็มีความสามารถที่ทำให้เขา ออกดอกให้ชมแล้วก็เกาะอยู่ได้เนี่ย ดอกสวยฮะนะ ตอนนี้ยังดอกประมาณสักสามดอกสี่ดอกนะยังไม่พลูมากๆนะ ต้องรอให้เขา อุดมสมบูรณ์กว่านี้ ก็ยังว่าแหละฮะเลี้ยงแบบธรรมชาติ ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้นะ น้ำก็ไม่ได้รด เทวดารดให้อย่างเดียว ปุ๋ยก็อาศัยจากธรรมชาติฮะจากน้ำฝนบ้างจากเปลือกของ ต้นตะแบกบ้าง นะ งามแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะนะ นี่แหละบางครั้งการเลี้ยงต้นไม้ก็ต้องเข้าใจนะ ต้นไม้ก็ต้องเข้าใจเราเราก็ต้องเข้าใจต้นไม้ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะ มองมุมไหนก็สวยฮะนะนี่ฮะ ชื่นใจฮะชื่นใจ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกินตใน Channel สวัสดีครับ